ตอนนี้ทำมา4 ปีแล้วครับไม่ใช่4ปี4
เอาเอง
เดือนครับผ่านไป
โอ้ย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ
ทำไมปีนี้เราถึงอยากทำบุญสักขนาด
ครับผมก็คือมันเป็นความตั้งใจของผมครับที่จะเอางานดีไซน์ที่ตัวเองเรียนมานะครับมาทำเป็นโปรเจกต์ CSR ให้ได้อย่างน้อยปีละครั้ง มันเหมือนเป็นความสนุกส่วนตัวด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ทำเอางานดีไซน์มาทำให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นอย่างเงี้ยด้วยครับจะได้ไม่ทิ้งเรื่องงานออกแบบของตัวเองไปด้วยแล้วก็ ผมก็เห็นความสำคัญเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าความจริงเป็นเหมือนสถาบันที่สองหลังจากครอบครัวที่เด็กๆจะได้สัมผัสด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับก็เลย
จริงๆเรา
<laughs> ไม่ได้กินผมไม่ได้กินว่า
ตั้งใจทำเป็นแบบแต่ละปีแต่ละปีให้เป็นโครงการ
ใช่ใช่คือ ยังไม่รู้ว่าปีหน้าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกกับตัวเองไว้ว่าอย่างน้อยเราจะทำเป็นหนึ่งโปรเจกต์อย่างเงี้ยผมอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทำมาใช้เวลาทำครึ่งปีเลยครับผมก็เดี๋ยวปลายเดือนนี้จะเริ่มได้เห็นกันแล้วครับผม
อย่างที่บอกว่าจะเอาไปบริจาคเรื่องของการศึกษาได้มองที่ไหนไว้เป็น
ครับผม ตอนนี้อยู่ในระหว่างการคัดเลือกครับผมเพราะว่าที่ผมดูเองไว้ก็เยอะมีคนส่งเข้ามาก็เยอะมีแฟนคลับทุกคนก็ช่วยกันอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้อยู่ในการคัดเลือกอยู่ครับผม
จริงๆเกณฑ์การคัดเลือกเราในใจไว้มีไว้ยังไงบ้าง
คือความจริงอยากช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดครับผมแต่ก็ต้องดูโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จริงๆเนี่ยครับ
กี่โรงเรียน
วางไว้แล้วมากกว่าหนึ่งนะครับผม <laughs> มากกว่าหนึ่งแน่นอน <laughs> ขอโทษที่ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันแต่ว่าเราเอา
คือมองไว้ว่าเยอะใช่ไหมคะ
แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรจำนวนที่เรา มีคนร่วมบริจาคกับเราอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอาที่เหมาะสมแล้วกันครับ
ที่เพิ่งไปถ่ายหนังที่พม่ามาเป็นไงบ้างคะนาย
ครับ สนุกมากครับผมความจริงเป็นซีนที่ผมบอกได้เลยว่า บอกว่าโรแมนเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งในหนังครับผมก็ความจริงเรื่องนี้เราบินไปถ่ายมาหลายประเทศแล้วครับผมแต่พม่าที่กลับมานี่เป็นประเทศสุดท้ายที่ไปมาอย่างเงี้ยครับผมที่เหลือก็จะ ถ่ายในประเทศแล้วครับตอนนี้ก็ 80% แล้วครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับผม
อันนี้กับใบเฟิร์นใช่ไหม
ใช่ครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกฮะแล้วก็พี่หมูเป็นผู้กำกับพี่หมูก็เจอเป็นเรื่องที่สองครับหลังจากพรจากฟ้าแล้วก็มาเจอเรื่องนี้
ดูเป็นผู้กำกับคู่บุญเราเหมือนกันเพราะเล่นมาด้วยกันตลอด
ใช่ใช่แต่รู้สึก happy มากเลยที่เหมือนได้มาเจอพี่หมูอีกรอบอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนเรารู้การทำงานเขาอยู่แล้วว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเรื่องนี้พี่หมูก็ยังน่ารักกับทุกคนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
แต่ character ในที่ผ่านมาจะนิ่งๆเนอะเรื่องนี้จะแบบพลิกไปเลยไหมหรือยังไง
ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันแต่ยิ้มอย่างนี้ไม่น่าจะนิ่งหรอก <laughs>
วันนี้จะได้เห็นตัวอย่าง
อะไรนะครับ
วันนี้จะได้เห็นตัวอย่าง
วันนี้เหรอครับผม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่นี่ก็เรียนจบแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
มองเรื่องความรักไว้ไหมคะ
มองเรื่องความรักเหรอครับ ตอนนี้รักในการงานหน้าที่อย่างเดียวเลยครับผม แล้วก็ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังทำโปรเจกต์อะไรได้อีกเยอะเลยก็อยากจะทุ่มเทตรงนี้ให้ก่อนนะครับผม
พอคุณแม่ขอไว้หรือเปล่าวันรับปริญญาคุณแม่พูดชัดชัด
อ๋อ ไม่หรอกสัญญาเราสิ้นสุดต่อเมื่อเรียนจบ <laughs> ครับผม
แสดงว่าก็อาจจะมองไปไว้
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติครับผมเรื่องความรักผมกับคุณแม่มองว่าเป็นสิ่งที่สวยงามครับผมจะ ไม่ได้ห้ามว่าจะมีหรือไม่มีอะไรก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปดีกว่า
แต่ดูเกณฑ์สะใภ้ของคุณแม่เขาค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ย
สูงแล้วครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์กับแม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วเกณฑ์ของนายสูงไหมคะ
<laughs> เรื่องของผมไม่หรอกครับ ผมไม่ได้มีสเปคผู้หญิงอะไรเขาขอแค่เป็นคนดีรักเรา อ่า เป็นคนดีของคนแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีชอบผู้หญิงอารมณ์ดีพี่โอปอครับ
เรื่อง
เออ
พี่โอปอก็ไม่ได้บอกไว้แล้วนะ
ถ้าเป็นแนวพี่โอปอก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ผมชอบมากผมถ้าใครดูสัมภาษณ์ของผมผมให้สัมภาษณ์ไว้4-5 ปีที่แล้วผมชอบพี่โอปออย่างเงี้ย
เออ
ใช่
ถ้าไงก็แปลว่าไม่ต้องแบบหน้าตาน่ารักหรือว่าแบบสวยเออ
ไม่จำเป็นความจริงผมรู้สึกว่าทุกคนมีเสน่ห์อยู่ในตัวไม่ได้จำเป็นอยู่ที่หน้าตาอะไร
แต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เปิดรับใครเข้ามาใช่ไหมคะนาย
ก็เปิดนะครับก็เข้ามาได้แต่ว่าผมก็ยังทำงานของผมเลยเต็มที่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาที่มีให้กับเพื่อนให้ตัวเองก็จะ น้อยนิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผม
แต่ถ้าเกิดสาวอารมณ์ดีคือมีลุ้นแน่นอน
เออ
ใครจะไปเชื่อว่าอย่างนายไม่มีใครเข้ามา
<laughs> จริงๆจริงๆ
จริง
แต่ให้ confirm ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อหรอกผมว่า
จริงๆเราชอบแบบผู้หญิงเข้ามาหาเราเองหรือเราเข้าไปหาเขาเอง
<laughs> ยังไงไม่รู้เหมือนกันก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปอะ ขอบคุณมากครับพูดเรื่องนี้ผมก็เขินตลอดเลยขอบคุณมากครับ